เติมน้ำนะครับให้ระดับความสูงจากพื้นนะครับ ขึ้นมาประมาณ สี่ นิ้วเป็นอย่างน้อยนะครับ สี่ถึงแปด นิ้วได้นะครับ น้ำที่เติมก็ ใช้ได้ทั่วไปนะครับ ส่วนที่บ้านผมเป็นน้ำบ่อผมก็พักทิ้งไว้แล้วก็เติมได้เลยนะครับ สำหรับใครนะฮะที่ เพาะปลาด้วยน้ำประปาก็แนะนำให้พักทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่คลอรีนมันสูงนะครับ เมื่อคลอรีนสูงจะทำให้ ปลาเนี่ยไม่ไม่ค่อยก่อวอดนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง ช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะครับ โอ้โห ถามกันมาเยอะมากนะฮะว่าช่วงจะหน้าหนาวนี้นะครับเพาะปลากัด แบบไหนนะฮะถึงจะให้ได้ลูกนะครับ แล้วก็ได้รอดเยอะๆนะครับ บางคนเจอปัญหาฮะว่าเพาะปลากัดช่วงหน้าหนาวแล้วไม่ได้ลูกนะครับ ได้ลูกน้อยไม่ติดลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปสำหรับมือใหม่นะให้รับชมกัน เอาละครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ เอาละครับสำหรับวิธีการเพาะปลากัดนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้นะฮะ หลายๆท่านนะครับ ประสบปัญหาเพาะแล้วไม่ติดลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะ ลำดับแรกนะครับสำหรับวิธีการเลือกนะครับ ภาชนะที่ใช้ในการเพาะในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นกระมังพลาสติกนะครับ สาเหตุที่แนะนำเป็นกระมังพลาสติก เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ อุณหภูมิจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะครับ ถ้าเป็นลังโฟมเนี่ยใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าลังโฟมจะทำให้น้ำเย็นนะครับ จัดแล้วก็คลายความเย็นของน้ำช้านะครับ เมื่อเทียบกับกระมังพลาสติกแล้วนะครับ กระมังพลาสติกจะคลายความเย็นได้เร็วกว่านะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือในช่วงหน้าหนาวนี้กระมังพลาสติกเหมาะสุดที่จะเพาะปลากัดนะครับ ก็วิธีการเพาะสำหรับช่วงหน้าหนาวก็เหมือนการเพาะปลากัดทั่วๆไปนะครับ ก็คือเตรียมน้ำนะครับ ระดับความลึกของน้ำนะครับ สูงจากพื้นขึ้นมา ไม่ต่ำกว่าสี่นิ้วนะครับ สูงจากพื้นขึ้นมาไม่ต่ำกว่าสี่นิ้ว โดยนะครับมีความลึกได้สูงสุดไม่ควรเกินแปดนิ้วนะครับ หลังจากที่เราเตรียมนะครับ น้ำไว้เรียบร้อย นี่เลยครับ น้ำหมักนะฮะน้ำหมักใบหูกวาง หรือน้ำหมักอะไรก็ได้นะครับ ที่จะช่วยให้ปลาของเราก่อวอดดีนะครับ แนะนำควรใส่นะฮะหลายๆท่านไม่ใส่ พอไม่ใส่ ก็ได้วอดน้อยพอได้วอดน้อยก็ได้ไข่น้อยนะครับ ก็ติดลูกน้อย ก็ ไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะปลานะครับ แนะนำให้หามาใส่นะครับ แต่นะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่ไม่มีน้ำหมักใบหูกวาง นี่เลยครับ เจ้านี่เลยครับ ใบหูกวางแห้งกรอบนะฮะ นี่นะกรอบสนิทอย่างนี้นะครับ เราสามารถนำมาใส่ในบ่อเพาะได้นะครับ โดย เอาก้านออกนะครับ ไม่เอาก้านเอาก้านออกนะครับ นี่นะฮะจะใส่ไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะขยี้อย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้ผมใส่ไปสองใบเลยดีกว่าครับ เพราะว่ากระมังผมใหญ่นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเก้าสิบเซนนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกใช้กระมังใหญ่ก็เพราะว่าผมไม่เปลี่ยนน้ำนะฮะหลังจากนี้ผมจะเพาะในกระมังนี้นะครับ จนปลาโต ถึงอายุหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากที่เราใส่ ใบหูกวางแห้งไปแล้วนะครับลำดับต่อมานะฮะในการเพาะหน้าหนาวจำไว้เลยว่าเราควรมีนะครับ ไม้น้ำเยอะๆนะครับ สาเหตุที่ต้องมีไม้น้ำเยอะๆนะครับ ก็เพื่อ ลดปัญหานะครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของอุณหภูมิในน้ำนะครับ นี่ฮะวันนี้ก็เตรียมมาหลายอย่างครับ มีทั้งหญ้าพองลมนะฮะแล้วก็จอกแหนนะฮะใส่ลงไปเลยครับให้เยอะๆและรกๆนะฮะ หลังจากที่เราใส่นะครับ ไม้น้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับต่อมานั่นก็คือ เอาตัวเมียนะครับ มา เทียบในบ่อนะครับ นี่นะครับเป็นตัวเมียที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก็เป็นสายป่านะฮะปัจจุบันผมก็ทำสายป่าเป็นหลัก แล้วก็ ปัจจุบันนะฮะการ ลงรูปปลาหรือคลิปปลานะครับ ทาง YouTube เขามีข้อกำหนดหลายๆอย่างนะครับ ผมเลยไม่สามารถซูมให้เห็นชัดเจนได้นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้น้องๆที่รับชมคลิปผมได้ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ เอาละครับวิธีการ เอาตัวเมียนะครับมา ใส่ในบ่อนะครับ คือเราจะใส่ทั้งแก้วนะครับ อาจจะเป็นแก้วหรือ วัสดุใดๆก็ได้นะครับ ที่มันใส ตักน้ำใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไว้กลางบ่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำตัวผู้ปล่อยได้เลยนะครับ ในส่วนของการปล่อยผมแนะนำให้มือใหม่ทำการเพาะปลากัดนะครับ ช่วง เย็นๆนะครับนี่ผมปล่อยไปแล้วนะครับ ช่วงเย็นๆจะดีนะครับ หลังจากที่เราปล่อยตัวผู้ไว้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะฮะนั่นก็คือการขุนอาหาร เราขุนทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ขุนทุกๆวันนะครับ ขุนทุกๆวันวันละหนึ่งครั้งนะครับ ให้อาหารอะไรอยู่ก็ให้ขุนแบบนั้นนะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ผมจะนำตัวเมีย และตัวผู้มาเจอกันนะครับ เพื่อ หลังจากที่เราที่เอาไว้ในบ่อนะครับหนึ่งคืน เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะนำตัวเมีย และตัวผู้นะครับ มาเจอกัน ก็แนะนำนะครับให้ปล่อยในช่วงเย็นๆนะครับ จะดีเพื่อป้องกันปัญหาปลากัดกันนะครับ ก็ดูจากความพร้อมนะครับ หลังจากที่เรานะฮะ เทียบตัวเมียนะครับ ไว้ในบ่อกับตัวผู้นะฮะก็ เริ่มสังเกตเห็นตัวผู้เริ่มพร้อมนะฮะมีการก่อหวอดแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็ทำการปล่อยตัวเมียนะครับ เพื่อไปเจอกับตัวผู้ได้เลยนะครับ แนะนำมือใหม่นะให้ปล่อยช่วงเย็นๆนะครับสืบเนื่องจากการปล่อยช่วงเย็นๆหรือมืดๆจะลดปัญหานะครับการกัดกันของปลาได้นะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับจนกว่าจะได้ไข่นะครับหลังจากได้ไข่เราก็จะนำตัวเมียออกนะครับ สำหรับการเพาะปลากัดหน้าหนาวนะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ กับวิธีการ ผสมนะครับผสมพันธุ์หรือการเพาะพันธุ์นะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการดูแลลูกปลากัดหน้าหนาวนะครับผมจะทำให้รับชมในคลิปต่อไปนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ